สารอัลฟาท็อกซิน การตรวจสารที่ผมบอกว่าเป็นที่อยู่ในบะหมี่ที่ทำให้เสียชีวิต หรือตรวจในเรื่องของเชื้อราอีกประมาณ 7 ตัวนะครับ เราตรวจไม่พบนะครับ เราตรวจไม่พบ ตรวจสารรมนะครับ สารรมบาง ที่เก็บบางที่ก็ใช้ทั้ง 3 ตัว บางที่ก็ใช้ตัวเดียว บางที่ก็ใช้ 2 ตัวอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ในการตรวจของเราเราก็ตรวจให้ครบนะครับทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แล้วก็เราก็แถมในเรื่องของสารกำจัดศัตรูพืช 250 ชนิดนะครับ ที่เราตรวจตามด่านอาหารที่เวลา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเก็บผักเก็บผลไม้เก็บจากต่างประเทศที่จะเข้ามาให้เราตรวจอีก 250 ชนิดนะครับ เราก็ตรวจข้าวทั้ง 2 ถุงที่เราได้รับ จากกระทรวงพาณิชย์เราก็ตรวจไปด้วยนะครับ เราพบว่าเราไม่พบเลย เราตรวจโลหะหนักทั้งตะกั่วแคดเมียมดีบุกปรอทแล้วก็สารหนูนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เป็นอันตรายอยู่ในเกณฑ์ที่ มีความปลอดภัยนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าทั้ง 2 ตัวอย่างที่ทางกระทรวงพาณิชย์ส่งให้เราตรวจ และก็ทั้งที่เราซื้อจากร้านค้ารอบกรมณวันที่ 9 นะครับณวันที่ 9 มีลักษณะในเรื่องของตัวคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยไม่แตกต่างกันกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ตรวจ ตัวอย่างข้าวที่ได้รับมาจากทางตัวแทนกระทรวงพาณิชย์นั้น อย่างละเอียดรอบคอบด้วยเครื่องมือด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญตามมาตรฐาน ISO 17025 แล้วก็ได้ทำอย่างตรงไปตรงมาอย่างที่สุดครับ